ขับรถเข้าซอยนี้มาคนเขารู้กันว่าจะมากินร้านไหน
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ 14
ผมนี่กินมาตั้งแต่ถ้วย 18 บาทจนตอนนี้ 20 แล้ว ในละแวกนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก
ผมนี่ขับมากินทุกวันเลยแหละ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงเสริมแล้วครับ
ที่ร้านมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ แยกหม้อให้ด้วยค่ะลูกค้าสบายใจได้เลย
สักครู่นะคะ
ทอดมันปลากรายกำลังทอดให้ร้อนๆเลยค่ะ
พี่ครับลูกชิ้นก็ใกล้ได้แล้วล่ะครับ พี่เห็นน้องช่วยคุณแม่ปิ้งตั้งแต่เด็กตอนนี้โตแล้วขนมถ้วยผมบอกเลยครับวันนี้คือ
ขนม
the best มากินกันแล้วครับ ผมสั่งเส้นหมี่น้ำตกเนื้อเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กมาละครับกากหมูคือที่สุดราดไปให้หมดกลิ่นนี่คือหอมมาก ดูทั้งเนื้อทั้งตับลูกชิ้น เรื่องรสชาติความเข้มข้นกลมกล่อมไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะครับทอดมันปลากายนี่สั่งมาเถอะครับแดงเหนียวถึงเครื่องมาก ลูกชิ้นที่ร้านจะปิ้งแบบหอมละมุน เพราะว่าจะจุ่มในน้ำกะทิก่อนปิ้งแล้วครับ มาต่อด้วยเส้นใหญ่ใส่เครื่องมาจุกๆปิดท้ายด้วยเส้นหมี่มาทีไรก็จะกินเบิ้ล3ถ้วยตลอดแล้วครับ กินคู่ไปกับทอดมันปลากายกับลูกชิ้นเนี่ยเพลินนี่แหละครับล้างคาวด้วยขนมถ้วย จุดเด่นของขนมถ้วยที่นี่คือนุ่มนึบละลายเลย มากันแล้ว